สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านค่ะ วันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์จากทางฝั่งญี่ปุ่นกันบ้างนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงปลายฤดูกาลแล้วก็มีข่าวออกมาว่าหลายๆสโมสรมีการเลือกหรือว่ามองมองนักกีฬาไว้นะคะและหนึ่งในนั้นก็คือทีมวิกตอรินะฮิเมจินั่นเองนะคะ ซึ่งตอนนี้เป็นสโมสรต้นสังกัดของน้องบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีอยู่ในดิวิชั่นสองของญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ บุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีนะคะทำผลงานให้กับทีมได้ดีมากๆค่ะ ทุกคนสถิติของเธอนั้นคือสูงทุกสถิติเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรุกการรับการบล็อกนะคะ เกมรุกของบุ๋มบิ๋มเนี่ยดีมากๆเลยนะ อยู่ในอันดับสามของดิวิชั่นสอง ส่วนเกมบล็อกค่ะ เป็นอันดับหนึ่งของดิวิชั่นสองเลยค่ะ คนที่ทำคะแนนสูงสุดในดิวิชั่นสอง บุ๋มบิ๋มก็เคยได้มาแล้ว แต่ณปัจจุบันนี้เนี่ยบุ๋มบิ๋มหล่นมาอยู่ที่อันดับสองค่ะ คนที่ได้คะแนนสูงสุดเขาทำไป สองร้อยยี่สิบเอ็ด คะแนน ส่วนบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีทำไป สองร้อยยี่สิบ คะแนนค่ะ ทุกคนห่างกันแค่เพียงแต้มเดียวเท่านั้น ถ้าพูดโดยภาพรวมนะ ผลงานของบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีถือว่าโดดเด่นมากๆเลยนะคะ การที่วิกตอรินะฮิเมจิคว้าตัวบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีมาร่วมทีมในครั้งนี้ หลายๆคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่าเลือกได้ถูกตัวมากๆเลยนะคะ การที่ทีมวิกตอรินะฮิเมจิจะสามารถกลับไปอยู่ในดิวิชั่นหนึ่งได้นั้นจะต้องมีการแข่งขันกับทีมที่อยู่ท้ายตารางในลีกของดิวิชั่นหนึ่งนะคะ ซึ่งตอนนี้ทีมที่อยู่ท้ายตารางในดิวิชั่นหนึ่งนะก็คือทีมอารันมาเระนะคะ ส่วนบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีสังกัดสโมสรวิกตอรินะฮิเมจิเป็นทีมอันดับหนึ่งของดิวิชั่นสอง สองทีมนี้จะต้องมาแข่งกันในช่วงท้ายฤดูกาลมาตัดสินกันนะคะว่าใครจะสามารถขึ้นไปอยู่ดิวิชั่นหนึ่งถ้าบุ๋มบิ๋มชนะนะถ้าวิกตอรินะฮิเมจิชนะก็จะได้เข้าไปอยู่ในดิวิชั่นหนึ่งค่ะแต่ถ้าอารันมาเระชนะนะวิกตอรินะฮิเมจิเนี่ยก็จะอยู่ดิวิชั่นสองต่อไปแล้วก็เป็นอารันมาเระอยู่ในดิวิชั่นหนึ่งต่อไปแต่หลายๆคนนะคาดการณ์ค่ะมองว่าทางวิกตอรินะฮิเมจิมีโอกาสที่จะเอาชนะได้สูงมากๆเพราะดูจากการเล่นของทีมนี้นะคะเป็นทีมเวิร์กที่แข็งแกร่งมากๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเกมรับเกมรุกเกมบล็อกแล้วก็ได้ตัวเด่นๆมานะคะตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นไอริมิยาเบะนะอิโนอุเอะหรือบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีที่ชาวญี่ปุ่นเขาเรียกกันว่าชัชชุโอะจังนะคะหลายๆคนให้เปอร์เซ็นต์มาทางวิกตอรินะฮิเมจิแล้วเขาก็พูดเป็นเสียงเดียวกันด้วยว่าโอกาสที่จะกลับเข้าไปอยู่ในลีกดิวิชั่นหนึ่งค่อนข้างสูงนั่นเองนะคะณเวลานี้เลยเนี่ย หลายๆคนก็มีการตั้งคำถามค่ะเพราะมันเป็นช่วงปลายฤดูกาลอย่างที่ต่ายได้บอกไปพอปลายฤดูกาลแบบนี้นักกีฬาที่เคยอยู่ในสโมสรเดิมเนี่ยเขาก็อยากรู้ว่าสโมสรของเขาจะต่อสัญญากับเขาไหมเพราะนักกีฬาเนี่ยเขาจะต้องมีการพูดคุยหรือตกลงในเรื่องของค่าเหนื่อยค่าแรงกันนะคะถ้าทีมวิกตอรินะฮิเมจิคุยเรื่องค่าเหนื่อยค่าแรงได้พอใจกับบุ๋มบิ๋มแล้วนะหมายถึงบุ๋มบิ๋มก็พอใจทีมก็โอเคยินดีที่จะจ่ายในเรทนี้ในราคานี้บุ๋มบิ๋มเขาก็ยินดีที่จะอยู่ในทีมวิกตอรินะฮิเมจิต่อไปนะคะแต่แต่ก็ต้องให้มุมมองอีกทางหนึ่งเหมือนกันถ้าวิกตอรินะฮิเมจิไม่ได้จะเลือกบุ๋มบิ๋ม บุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีเขาก็มีทางเลือกอื่นๆค่ะนักกีฬาที่เล่นได้ดีขนาดนี้เชื่อว่ามีสโมสรอื่นมองอยู่แล้วนะอาจจะเป็นสโมสรที่อยู่ในลีกญี่ปุ่นด้วยซ้ำไปหรืออาจจะเป็นลีกอื่นอย่างตุรกีลีกอิตาลีหรือลีกเกาหลีใต้ก็เป็นไปได้ทุกวันนี้มันมีลีกที่เกิดขึ้นเยอะมากๆนะทุกคนจะบอกว่านักกีฬาเนี่ยมีทางเลือกแล้วเขาก็มองอยู่แล้วผลงานของนักกีฬาคนไหนเขามีแมวมองเขามีทีมงานในการค้นหาตัวนักกีฬาอยู่แล้วนะคะแล้วผู้ที่ทำผลงานได้ดีขนาดนี้แน่นอนว่าวิกตอรินะฮิเมจิเชื่อว่าอยากได้ตัวบุ๋มบิ๋มให้อยู่ในสโมสรต่ออย่างแน่นอนแต่ว่าถ้ามีปัญหาในเรื่องของค่าเหนื่อยค่าแรงที่อาจจะไม่ได้พอใจกันและกันเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะเซ็นสัญญาต่อได้ตอนนี้ยังไม่ได้มีบทสรุปออกมานะคะแต่ถ้าเรื่องเงินมันตกลงกันได้อะทุกคนเชื่อว่าบุ๋มบิ๋มก็อยู่เพราะการที่ได้ชินมาแล้วในฤดูกาลนี้แล้วก็สืบต่อในฤดูกาลหน้าเนี่ยมันมันไม่ต้องปรับตัวอะไรเยอะมันเข้ากับเพื่อนร่วมทีมได้แล้วนะแล้วถ้าฤดูกาลหน้าเนี่ยได้เข้าไปอยู่ในลีกดิวิชั่นหนึ่งก็เชื่อว่าน้องจะโชว์ทักษะและศักยภาพได้เต็มที่อย่างแน่นอนนะคะ นอกจากบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีจะมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะนักกีฬาคนอื่นๆก็มีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องนี้เช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นน้องโมเมธนชาสุขสดที่มีแฟนๆวอลเลย์บอลถามถึงกันมาว่าแล้วโมเมล่ะเป็นอย่างไรดูแล้วเหมือนกับการอยู่ในลีกเกาหลีใต้ครั้งนี้ไม่ค่อยจะ work สำหรับน้องการต่อสัญญาจะมีเกิดขึ้นหรือไม่หรือน้องจะกลับไปเล่นที่ญี่ปุ่นหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยมันยังไม่มีอะไรที่เป็นที่ชัดเจนหรือแน่นอนขนาดนั้นนะพอมันมีข่าวนี้ออกมาแต่ก็เลยมานำเสนอให้กับแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยได้ทราบกันนะคะแต่ในคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขออนุญาตพูดถึงทางญี่ปุ่นก่อนทางน้องบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีก่อนนะคะหลายๆคนบอกว่าโอ้โหทีมวิกตอรินะฮิเมจิเนี่ยถ้าไม่มีบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีถ้าไม่ได้เซ็นสัญญาต่อทีมไม่มีโอกาสที่จะชนะทุกนัดอย่างนี้หรอกเพราะดูจากสถิติที่น้องทำมันบ่งบอกชัดเจนนะในเรื่องของตัวเลขอะสถิติการทำคะแนนสูงสุดเกมบุกก็ดีเกมบล็อกก็ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งในดิวิชั่นสองของญี่ปุ่นขนาดนี้อะค่ะทุกคน คือแฟนวอลเลย์บอลชาวญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็มองว่าโอ้โหถ้าทีมขาดน้องบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีเนี่ยทีมจะเป็นอย่างไรนะคะหลายๆคนก็มองว่ามีโอกาสเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนที่วิกตอรินาฮิเมจิจะไม่ต่อสัญญากับบุ๋มบิ๋มหรือจะต่อสัญญากับบุ๋มบิ๋มนะคะโดยส่วนตัวต่ายนะแต่มองว่าถ้านักกีฬาชาวต่างชาติที่เคยอยู่เนี่ยทำผลงานได้ดีสโมสรเขาก็ต้องอยากได้ตัวอยู่แล้วอะค่ะทุกคนเขาก็อยากจะดึงนักกีฬาไว้อยู่แล้วอะเพราะว่าอยู่ในทีมทุกสิ่งทุกอย่างมันลงตัวและความสัมพันธ์ในทีมก็ดีระบบทีมเวิร์กมันก็กำลังลงตัวแน่นอนว่าสโมสรต้องอยากได้บุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีแต่ตอนนี้ยังไม่ได้มีข้อสรุปออกมานะคะแต่ถ้าในทางกลับกันถ้านักกีฬาชาวต่างชาติมาอยู่ในสโมสรแล้วทำผลงานได้ไม่ดีมันก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นไปได้สูงที่สโมสรไม่อยากจะต่อสัญญามันก็เป็นเรื่องธรรมดาค่ะเขาก็ต้องอยากได้คนที่มาร่วมทีมแล้วทำผลงานให้ทีมนะคะช่วยทีมทำคะแนนหรือว่าสร้างผลงานที่ยกระดับทีมได้อะไรอย่างเงี้ยนะมันเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะคะแต่บางคนก็มองว่ายังไม่ต้องรีบตัดสินใจไปเพราะว่าบางทีมบางสโมสรเนี่ยเขาก็อาจจะรอดูผลงานในช่วงที่มีการแข่งขัน วี เอ็น แอล หรือว่า Volleyball Nation League นะคะจะไปดูช่วงนั้นอีกทีนึงด้วยเริ่มต้นช่วงเดือนพฤษภาคมมันก็ยังไม่ได้สายเกินไปในการที่จะบอกว่าต่อสัญญาหรือไม่ต่อสัญญาอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาจะไปดูผลงานนักกีฬาในช่วงนั้นว่านักกีฬาคนไหนมีฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นการตบการบุกเกมรับเป็นอย่างไรเกมบล็อกเป็นอย่างไรหลายๆทีมหลายๆสโมสรนะมาจ้องมามองนักกีฬาในการแข่งขันรายการ วี เอ็น แอล Volleyball Nation League นะคะทุกคนเพราะฉะนั้นติดตามกันต่อไปค่ะว่าใครจะได้อยู่ในลีกไหนลีกเดิมหรือไม่หรือว่าย้ายทีมย้ายลีกอะไรก็ว่ากันไปเราที่เป็นแฟนคลับของนักกีฬาชาวไทยก็ได้แต่ติดตามข่าวแล้วก็ให้กำลังใจนักกีฬาทุกคนค่ะแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยมีความคิดความเห็นกันว่าอย่างไรน้องบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีมีโอกาสที่จะต่อสัญญากับวิกตอรินาฮิเมจิมากน้อยแค่ไหนก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ